ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซวแอฟทักษอรลงภาพใน ไอ จี ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนื้อหอมสุดๆ มักจะถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สำหรับนักแสดงพิธีกรสาวสวยชื่อดัง แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่ามีคนคุยอยู่ ซึ่งแฟนๆก็แห่เดากันไปต่างๆนานาว่าเป็นคนนู้นคนนี้ ล่าสุดแอฟได้โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพเดียวกันกับที่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองชื่อดังได้รีโพสต์สตอรี่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวหนักมากว่า เคยเห็นภาพนี้ที่ไหนนะ พร้อมชื่นชมในความสวยออร่าของเจ้าตัวเพียบ มีเสน่ห์ดึงดูดสุดๆ โดยแอฟได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่า Love your skin หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆเลยแหละค่ะ ชาวเน็ตแห่แซวสวยออร่ามาเต็ม